แซ่บอ่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะ มันได้เลยอ่ะ มาค่ะ มากับเมนูหมูสามชั้นค่ะ วันนี้กานจะชวนทุกคนมาทำหมูฮ้องค่ะ หมูฮ้องหรือพะโล้แห้งทำกันแบบง่ายๆ วันนี้กานจะกินคู่กับน้ำจิ้มถั่วตัดจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดนะคะ แซ่บๆกันไปเลยเนาะ นะ มาค่ะนะ วันนี้กานเตรียมเป็นหมูสามชั้น 1 กิโลกรัม ล้างแป้งมันให้เรียบร้อยค่ะ กานจะหั่นชิ้นแบบใหญ่ๆอย่างนี้เลย เอาติดหนังนะ พยายามเลือกที่มันน้อยๆหน่อย <laughs> เครื่องที่กานโขลกไว้จะมีกระเทียมจีน 1 หัว รากผักชี 4-5 ราก พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะ ลูกผักชีครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกหอมค่ะ นี่ตัวนี้การโขลกลงไปสักประมาณ 2 ช้อนชานะคะ เนี่ยโขลกทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะคะ เตรียมไว้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของกานก็จะมีกระเทียมใช้กระเทียมจีนประมาณ 1 หัว พริกขี้หนูสวนจ้า อันนี้แล้วแต่ความแซ่บค่ะ แล้วก็มีถั่วตัดนะคะ เตรียมไว้ แล้วก็มีน้ำมะนาวคั้นสดออกจากลูกค่ะ เตรียมไว้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นค่ะ เรามาทำในส่วนของหมูฮ้องกันก่อน โดยการนะคะ จะเอาหมูอะค่ะ หมูสามชั้นมาหมักกับเครื่องก่อน ใส่อ่างผสมลงไป ใส่ลงไป เครื่องพะโล้ผงนะคะ การจะใส่ลงไปสักประมาณ 2 ช้อนชา นี่ค่ะ โป๊ยกั๊กนะคะ สัก 7 ดอก ใครมีอบเชยเนาะ เป็นแท่งๆก็ใส่ลงไปได้ ของกานไม่มี กานก็ไม่ได้ใส่ เสร็จแล้วกานจะใส่ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปสักประมาณ 1 ช้อน 2 ช้อน ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ 2 ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อน ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ สักประมาณครึ่งช้อน นี่ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน ใส่น้ำเปล่านะคะ สักประมาณ 3 ช้อน กานจะตั้งหมักทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีนะคะ นี่เราก็จะได้หมูนะคะ เตรียมไปต้มไปตุ๋นให้สุก แล้วก็ดูความน่ากินกันจ้า ใดๆนั้นมีความหอมมากเลย ในส่วนของรสชาตินะคะลองเอามาแตะลิ้นดูนะคะว่าอ้าวชอบรสชาติแบบไหนของการจะออกแบบไม่หวานมากนะ มีความเค็มๆเค็มๆหวานๆไปค่ะนะเดี๋ยวการตั้งหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ครบเวลาเดี๋ยวเราเอาไปต้มไปตุ๋นให้ได้ที่กันจ้า ค่ะมาค่ะ นี่นะคะ การหมักหมูพะโล้ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอามาลงหม้อกันค่ะ เสร็จ เทเลย ค่ะ เสร็จแล้วการก็จะผัด ให้หมูมีความตึงๆก่อนนะ ใครที่ชอบแบบว่าพะโล้แห้ง หมูพะโล้สามชั้นพะโล้ บอกเลยเมนูนี้ได้ใจ แล้วก็ที่สำคัญส่วนผสมวัตถุดิบน้อยมาก ทำกันแบบง่ายๆเนาะ นึกอยากกินต้องได้กินอ่ะ <laughs> การจะผัดให้หมูอะค่ะ มีความตึงๆ อันนี้การจะใส่เพิ่มเข้าไปเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำ หั่นแบบเป็นเต๋าๆแบบเนี้ย ใส่ลงไปผัดด้วย พอตึงๆประมาณนี้นะ เสร็จแล้วกันก็จะเติมน้ำค่ะ เนี่ยน้ำล้างก้นกระมังแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป ใส่แค่พอท่วมหมู นี่นะคะ ปล่อยให้เขาเดือดนะ นี่เลย สีสันยังไม่สวยถูกใจ เดี๋ยวการจะปรับแต่งกันค่ะ การจะใส่เกลือค่ะ สักประมาณ1ช้อนชา เพิ่มซีอิ๊วขาวนะคะ อีกประมาณ2ช้อน ตามด้วยซีอิ๊วดำ สักประมาณครึ่งช้อน แต่งสีเนาะ ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามความชอบเลยนะ ในส่วนของสีสัน การจะเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็ปล่อยเดือดค่ะ ให้ทุกอย่างเปื่อยนุ่มได้ที่เลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันจ้า ระหว่างที่เรารอหมูฮ้องหรือพะโล้แห้งของเรากำลังเดือดๆนะคะ เรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นนะ การจะใช้เป็น กระเทียมจีน เสร็จแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ แล้วแต่ความแซ่บเลยจ้า ใส่หมดเลย <laughs> ของการก็ประมาณนี้นะ ค่ะ เก็บในส่วนของถั่วตัดไว้ก่อน เกลือค่ะ เนี่ยสักประมาณ1ช้อนชา ตำจ้า ตำได้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บ ไม่ใช่อะไรหรอก หอบ ใส่ถั่วตัดลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่ลงไป3แผ่น ชอบเยอะก็ใส่เยอะ หอมเนาะ หอมถั่ว ค่ะ นี่นะคะ โขลกมา โอ้ย โขลกหอมมากเลยเนาะ ด้วยความที่มันเป็นถั่วตัด หิวอะ <laughs> ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณ2ช้อนก่อน นี่ ใส่น้ำปลาค่ะ สูตรนี้ก็จะใส่น้ำปลานะ ใส่น้ำปลาสักประมาณ2ช้อน ถ้าน้ำจิ้มเราอ่ะมันแค่นน้ำมันน้อยแบบเนี้ยเราก็สามารถเติมน้ำต้มสุกได้นะ เนี่ย ก็จะเติมลงไปสักประมาณ3ช้อน ความหวานกันจะเอาความหวานจาก ถั่วตัด เปรี้ยวกับเค็มอะ เท่ากันจ้ะ นะการว่าเค็มแล้วแต่ยังขาดเปรี้ยวการจะให้ออกเปรี้ยวๆหน่อยในส่วนของรสชาตินี่ปรับได้ตามความชอบเลยนะ พริกขี้หนูสวนบอกเลยค่ะแซ่บ ให้ออกเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆมีเค็มแล้วก็มีหวานตาม อร่อยเลยนะใครชอบหวานก็เพิ่มเติมได้นะของการเดี๋ยว ลองเติมเปรี้ยวอีกสักประมาณครึ่งช้อน แซ่บอะ การบอกไว้เลยนะไปกินกับหมูฮ้องอะบอกเลย มันเป็นอะไรที่แบบ มันเข้ากันอะแล้วกินคู่กับผักชีสดๆด้วยนะ ข้าวสวยร้อนๆนะ มันได้เลยอะ เนี่ยแหละประมาณนี้ นี่ค่ะพร้อมจิ้มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกินคู่กับอะไรก็อร่อยค่ะตัดเลี่ยนได้ดีทีเดียวเลยนะคะรสชาติมีความเปรี้ยวเค็มหวานจ้า การตำแบบแค่นๆนะไม่ได้เหลวเปลวจนเกินไปรับรองค่ะแซ่บมากไปค่ะไปดูพะโล้แห้งกันจ้ามาค่ะกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยจ้ามาดูพะโล้แห้งกันนะคะนี่เลยค่ะของการจะต้มให้น้ำงวดแห้งลงไปนะค่ะระหว่างการต้มถ้าเห็นว่าน้ำมันแห้งลงไปแล้วหมูยังไม่มีความเปื่อยนุ่มอะค่ะให้สามารถค่อยๆเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวต่อนะคะนี่การใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะแล้วก็ระหว่างการเคี่ยวอะค่ะเราก็ต้องมาคนก้นหม้อดูด้วย ก้นหม้อด้วยนะระวังเขาติดนี่ค่ะเราก็จะได้คอลลาเจนนี่ยุยๆแบบนี้เลยจ้า <laughs> คอลลาเจนค่ะหมูสามชั้นมีความเปื่อยนุ่มแล้วก็ใดๆนั้นมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความหอมมากเลยนี่เลยค่ะเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะค่ะของการก็จะไม่ใช่ว่า จะเป็นพะโล้แห้งซะทีเดียวเนาะมันก็ยังจะมีน้ำพอเอาไว้หย่ำข้าวได้นะคะนี่เลยค่ะเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมหม่ำแล้วค่ะ